ในเกม The Sims 4 เราสามารถพยายามมีลูกกับ fairy ได้บนอากาศ แล้วถ้าเกิดว่านางเงือกกับ fairy มีลูกด้วยกัน ลูกจะออกมาเป็นอะไรเราให้ซิมนางเงือกคลอดลูกที่บ้านเราก็ได้เป็น baby girl ถึงแม้พ่อจะเป็น fairy และแม่จะเป็นนางเงือก น้องก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาอยู่เหมือนกันแต่ดูจากลักษณะภายนอกหลังจากกลายเป็นวัยเตาะแตะน้องกลับมีผมสีบลอนด์เหมือนพ่อ ส่วนสปีชีส์เราต้องมาลุ้นดูอีกที ว่าถ้าคุณพ่อที่เป็น fairy กับคุณแม่ที่เป็นนางเงือก genetic ของ baby girl คนนี้จะกลายเป็นอะไรและ baby girl คนนี้ก็เป็นนางเงือกแบบเดียวกับคุณแม่เลย เวลาเรามีลูกในเกม The Sims 4 เนี่ยเขาจะดึง genetic พิเศษของทั้งพ่อและแม่มา ซึ่งในตัวน้องคนนี้เขาก็ดึงความเป็นเงือกจากแม่ และดึงลักษณะภายนอกจากคุณพ่อมา เราจะให้น้องโตเป็นวัยรุ่นไปเลย เกมจะสุ่ม genetic มาดีขนาดไหน เราจะไม่ปล่อยให้น้องหน้าสดแน่นอนพื้นเพหน้าเขาดีอยู่แล้วแต่งออกมาก็ได้แบบนี้ ผมสีบลอนด์เหมือนพ่อและผิวสีแทนเหมือนแม่ ที่ต้องให้เป็นวัย teen เลยเพราะว่าซิมนางเงือกจะมีหางโผล่ออกมาเมื่อตอนน้องโตเป็นวัย teen เท่านั้น และนี่ก็เป็นร่างนางเงือกที่เราได้ไปแต่งน้องมา จริงๆ ผิวสีแทนนี่ก็แอบเข้ากับชุดแล้วก็หางเงือกสีเงินเหมือนกันแอบเล่นแสงแบบโฮโลแกรมหน่อยๆด้วย ถ้าดูจากหน้าทุกคนคิดว่าเหมือนพ่อหรือว่าแม่มากกว่ากัน